สวัสดีครับ Vlog คลิปนี้เรามาส่องรายละเอียดของเมนบอร์ดราคาประหยัดตัวประหยัดจากทาง ASRock ในรุ่น H หกหนึ่งศูนย์ M H D V ทับ M ทู plus D ห้า ซึ่งจากชื่อของมันบอกอะไรกับเราบ้างนะ H หกหนึ่งศูนย์ หมายถึงใช้ชิปเซ็ตในรหัส H หกหนึ่งศูนย์ ตัว M ก็คือเรื่องของขนาดตัวที่มาในขนาด Micro เอ ที เอ็กซ์ แล้วก็ เอช ดี วี ก็บ่งบอกว่ามี เอช ดี เอ็ม ไอ มี DisplayPort มีพอร์ตสำหรับแสดงผลด้านวิดีโอจากตัวเมนบอร์ดใช้งาน ซี พี ยู ร่วมกันกับที่เป็น iGPU ได้ M.2 มีพอร์ต M.2 ให้ได้ใช้งาน ส่วน D ห้า ก็คือ แรมที่ใช้งานร่วมกับร่วมกันกับเมนบอร์ดตัวนี้เป็นแรมในแบบ DDR5 นั่นเอง ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆ มีอะไรน่าสนใจขนาดไหนเรามาดูกันนะกับค่าตัวประมาณ สองพันหกร้อย เอ็กซ์ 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 ถือว่าเป็นเมนบอร์ด DDR5 ที่ใช้ DDR5 ในราคาที่สุดคุ้มตัวหนึ่งเลย เริ่มต้นกันที่ตัว ซี พี ยู นะครับ ตัว ซี พี ยู นี่ใช้งานได้ตั้งแต่ เจน สิบสอง เจน สิบสาม เจน สิบสี่ และคาดว่าในส่วนของ เจน สิบสี่ น่าจะสามารถใช้งานได้ทันทีโดยที่เราไม่ต้องมานั่ง Flash BIOS เพราะว่ามันเพิ่งออกมาใหม่ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาหาคำตอบกันตอนที่ทำการรีวิวไลฟ์สดนะครับ ชุดภาคจ่ายไฟสำหรับ ซี พี ยู นี่จะมาในขนาด แปด เฟส ก็คือ หกบวกหนึ่งบวกหนึ่ง หก เฟสสำหรับตัว ซี พี ยู Core หนึ่ง เฟสสำหรับ iGPU อีก หนึ่ง เฟสสำหรับ วี ซี ซี ไอ โอ หรือว่า วี ซี ซี เอส เอ ที่อยู่ด้วยกัน ตัวแรม ใช้งานร่วมกันกับแรมในแบบ DDR5 มีสล็อตมาให้ได้ใช้งาน สอง สล็อต ความจุรวมกันสูงสุด เก้าสิบหก กิกะไบต์ เท่ากับว่าคุณสามารถใช้แรมขนาดความจุ สี่สิบแปด กิกต่อแถวกับเมนบอร์ดตัวนี้ได้ และในส่วนของความเร็วแรมนั้น ความเร็วแรมนี่จะแตกต่างขึ้นอยู่กับ ซี พี ยู ที่คุณใช้ หากว่าคุณใช้งาน ซี พี ยู ที่เป็น เจน สิบสอง ความเร็วสูงสุดที่รองรับได้เพียงแค่ DDR5 สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ แต่ถ้าหากว่าใช้งานร่วมกันกับ Intel เจน สิบสาม และ เจน สิบสี่ ความเร็วของแรมสูงสุดก็จะทำงานได้ที่ DDR5 ห้าหกศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเอาแรมบัส หกพัน มาใส่แล้วเปิดไม่ติด แต่มันจะวิ่งได้สูงสุดเพียงแค่ตามค่า native ของตัว ซี พี ยู ที่เอามาใช้นะครับ พอร์ต เอส เอส ดี ในแบบ M.2 ตรงนี้ก็รองรับ M.2 NVMe และเป็นเพียงแค่ NVMe Gen สาม เท่านั้น อาจต้องพูดว่าเป็น NVMe ที่วิ่งผ่าน พี ซี ไอ อี Gen สาม เท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้รองรับ Gen สี่ อะไร สล็อต พี ซี ไอ Express นี่รองรับสูงสุด เอ็กซ์ สิบหก Gen สี่ แล้วก็ช่อง เอ็กซ์ หนึ่ง จะเป็น พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ พอร์ต SATA มีมาให้ได้ใช้งานทั้งหมด สี่ พอร์ตด้วยกัน ซึ่งก็เป็น SATA สามจุดศูนย์ หรือว่า SATA หก กิกะบิต ไม่รองรับการเชื่อมต่อใช้งานในโหมด RAID นะครับ และระบบเสียง onboard ก็เป็น เอ แอล ซี แปดเก้าเจ็ด ตัวประหยัด อย่างน้อยๆก็คุณได้ระบบเสียง แปด Channel หรือว่า เจ็ดจุดหนึ่ง Channel และที่ถือว่าค่อนข้างว้าว ในที่สุดก็มีสักทีหนึ่งก็คือตัว พินสำหรับเชื่อมต่อ addressable อาร์ จี บี ซึ่งเป็นในแบบ สาม พิน addressable คราวนี้คนที่ต้องการเมนบอร์ดราคาประหยัดใช้งานร่วมกันกับอุปกรณ์ต่างๆที่มี อาร์ จี บี ในแบบ addressable ก็สามารถควบคุมผ่านเมนบอร์ดตัวนี้ได้สักทีหนึ่งอ้อที่เกือบข้ามไปเกือบลืมไปสำหรับในส่วนของไฟเลี้ยง ซี พี ยู มี P อ่ามี ซี พี ยู แปด พิน มาให้เพียงแค่ชุดเดียวเท่านั้นเองนะครับ เอาละคราวนี้เรามาดู Back ไอ โอ กันบ้างสำหรับตัว Back ไอ โอ ประกอบไปด้วย Display Port รองรับความละเอียดสูงสุด แปด เค อ่า แปด เค หกสิบ แล้วก็ ห้า เค หนึ่งร้อยยี่สิบ มี D-Sub ที่ความละเอียดสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฮิรตซ์ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เพียงแค่ สี่ เค หกสิบ เฮิรตซ์ แล้วก็มี พี เอส ทับสอง มาให้ได้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นเมาส์หรือว่าคีย์บอร์ดเลือกใช้งานได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ จำนวน สี่ พอร์ต แล้วก็ที่นี่ที่เห็นเป็น Type C นะ เป็นเพียงแค่ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ เท่านั้น หรือว่า ยู เอส บี ห้า จี หรือชื่อสุดท้ายของมันก่อนจะเปลี่ยนมาเป็น ห้า จี ก็คือ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง Type A ก็เช่นเดียวกัน แล้วก็มี LAN Gigabit ชิปจากทาง Realtek Audio Analog Jack สาม ช่องสำหรับ เจ็ดจุดหนึ่ง และนะครับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ก็ยังจะมี Header ให้เชื่อมต่ออีกหนึ่งตำแหน่งก็คือในบริเวณนี้รวมทั้งในส่วนของ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สำหรับหน้าเคสแต่ทั้งหมดก็จะแชร์ร่วมกัน แล้วก็พินไฟเลี้ยงของตัวพัดลมจะมีเพียงแค่ สอง ชุดเท่านั้นเองเป็นในแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวเมนบอร์ดนะครับที่ผมหยิบเจ้า Sonic มาเนี่ยจะพูดถึงในเรื่องของขนาดตัวที่บอกว่ามันมาในขนาด Micro เอ ที เอ็กซ์ และหลายครั้งที่ผมบอกไปว่าเออ Micro เอ ที เอ็กซ์ ที่มันแคบกว่าปกติ หรือที่ผมชอบเรียกว่าแบบไม่เต็มแถวมันเป็นยังไง ลองดูจากที่นี่นะ ก็คือจากที่ปกติแล้วถ้าหากว่าเรามองถึง Micro เอ ที เอ็กซ์ แบบเต็มขนาดตามสเปคมาตรฐาน ก็จะเป็นแบบตัวที่วางอยู่ด้านล่างหรือว่าตัว Sonic เราจะต้องร้อยสกรูลงเวลายึดเคสอ่ะทั้งหมด สาม แถวหรือว่า สาม ตัว แต่พอเป็นแบบไม่เต็มใบ ไม่ว่าจะเป็น เอ ที เอ็กซ์ หรือจะเป็น Micro เอ ที เอ็กซ์ แบบนี้ก็คือมันหายไปเรายึดน็อตเพียงแค่ สอง แถว แต่มันก็กว้างกว่า Mini ไอ ที เอ็กซ์ เพราะถ้าหากว่า Mini ไอ ที เอ็กซ์ เนี่ยขนาดจะพอๆกันกับรู สอง รู สี่ รู เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส พอมันยื่นลงมาด้านล่างแบบนี้ก็จะกลายก็จะกลายเป็น Micro เอ ที เอ็กซ์ ทันทีเลย และตัว พี ซี บี นะ ที่เห็นเป็นขาวๆดำๆแบบนี้ จริงๆแล้วมันเป็น พี ซี บี สีขาว แต่สกรีนลวดลายสีดำไม่ได้เป็น พี ซี บี สีดำสกรีนลวดลายสีขาว ซึ่งออกแบบมาถามว่าสวยงามมากน้อยขนาดไหนก็อาจจะนะครับถูกจริตกับใครหลายๆคนที่ต้องการเมนบอร์ดในธีมสีขาว เพื่อ ประกอบใช้งานร่วมกันกับเคสสีขาวหรืออุปกรณ์ต่างๆที่เป็นสีขาวในแบบราคาประหยัดในขนาดมินิมอลตัวนี้ก็น่าสนใจและหนึ่งคำถามที่หลายๆท่านน่าจะสงสัยกันอยากรู้กันตัว ซี พี ยู อ่ะเราจะสามารถใช้งานร่วมกันกับ ซี พี ยู โมเดลใหญ่สุดได้ขนาดไหนยังไงเรามาดูรายละเอียดจากตัว ซี พี ยู Support List ของทาง ASRock กันนะครับซึ่งถ้าเกิดมองจากตาราง Table ของ ซี พี ยู Support List นี่ระบุเอาไว้ชัดเจนเลยว่าคุณสามารถใช้ได้ยัน ไอ เก้า เลยนะรวมทั้งตัว K ด้วยไม่ว่าจะเป็น เจน สิบสอง หรือว่า เจน สิบสาม โดยเฉพาะกับ หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เค เอส ก็มีระบุใช้งานได้และสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องมองด้วยก็คือในเรื่องของ power ซึ่งทาง ASRock ก็ระบุเอาไว้ชัดเจนว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ตรงนี้บ่งบอกอะไรกับเราตรงนี้บ่งบอกว่าชุดภาคจ่ายไฟจะสามารถจ่ายพลังงานให้กับ ซี พี ยู ได้สูงสุดเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ในกรณีที่คุณใช้ Core ไอ เจ็ด Core ไอ เก้า รหัส K หรือถ้าเกิดคุณใช้ Gen สิบสาม หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เค เอส ภาคจ่ายไฟตัวนี้จะ limit สูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์เท่านั้นเองในขณะที่สเปคจากทาง Intel อ่ะ ซี พี ยู ที่ผมได้กล่าวไปต้องการพลังงานอย่างน้อยๆ สองร้อยห้าสิบสาม วัตต์ และใน Real World เวลา All Core Boost สูงๆ ต้องการมากถึง สามร้อย วัตต์ หรือเกือบๆแตะ สี่ร้อย วัตต์ก็มีโดยเฉพาะ เค เอส ดังนั้นสิ่งที่ ASRock ระบุมาก็เป็นการบ่งบอกเลยว่าหากคุณเลือกที่จะใช้งานร่วมกันกับ Intel Core ไอ เก้า Core ไอ เจ็ด รหัส K ที่มี ที ดี พี สูงๆ มันจะบูตไม่สุดอย่างแน่นอน เพราะอะไร เพราะ limit ด้วยชุดภาคจ่ายไฟ และถ้าหากถามผมต่อว่า เออ แล้วเลือกใช้กับ ซี พี ยู โมเดลไหนดีที่ดูแล้วเหมาะสมหรือสมดุลที่ชอบถามถามกันมา ผมตอบตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าตัวที่ผมแนะนำสูงสุดก็คือ หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ เฉยๆ อาจจะเป็นรหัส F แล้วก็รหัสที่ไม่ลงท้ายด้วย F แต่ไม่ใช่ K ตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Core ไอ เจ็ด อย่างเช่น หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ หรือ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค คุณจะได้ Performance ไม่สุดอย่างแน่นอน เพราะ ซี พี ยู จะ Boost All Core ได้ไม่สุด อย่างเช่น ถ้าหากว่าเป็น หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เค ถ้าผมจำไม่ผิด Boost All Core สูงสุดของมันจะประมาณ ห้าจุดสี่ หรือว่า ห้าจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ แต่ถ้าหากเรา limit Power เอาไว้ที่เพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ มันก็จะ boost สูงสุดในลักษณะของ All Core อยู่ที่ประมาณ สี่จุดหนึ่ง หรือว่า สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ เท่านั้นเอง ความแรงก็จะหายไปเยอะ แต่ถ้ามองว่า เออ เอามาใช้แบบชั่วคราวก่อน อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ ที่คุณจะใช้แบบนี้คู่กับ Core ไอ เก้า จากนั้นค่อยอัปเกรดเมนบอร์ด หรือสำหรับใครที่มองหาเซตราคาประหยัด เมนบอร์ดราคาประหยัดที่เป็น แรม DDR5 เผื่อเอาไว้ในอนาคตว่า เออ ตอนนี้ซื้อ DDR5 ไว้เลย ซื้อ เจน สิบสี่ เอาไว้ เดี๋ยวพอเมนบอร์ดราคาประหยัดลง อ่า ถูกลง หรือว่ามีคนปล่อยมือสอง แล้วค่อยไปจับ แล้วก็ค่อยขยับขยายตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจรวมทั้งคนที่ ต้องการประกอบเซตเบาๆ ใช้งานทั่วๆไป เล่นเกมแบบ <coughs> ให้มีความสุขกับชีวิต แล้วก็ขนาดมินิมอลได้เมนบอร์ดสีขาว ก็ถือว่าน่าสนใจเช่นเดียวกัน โอเคนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ ที่เหลือเอาไว้มารอชมกันอีกทีหนึ่งตอนรีวิวเต็มๆ ผ่าน ZoLKoRn ออนไลน์กับความสามารถของเมนบอร์ดตัวนี้กับการใช้งานจริง มันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ตามที่ได้บอกเล่าตรงนี้กันไป ก็ฝากติดตามผลงานกด Subscribe YouTube กดกระดิ่งให้มันแจ้งเตือนคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลากันเข้ามารับชม แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม บายครับ
I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.